นักข่าว Newsplus เสนอ Hot Star by Newsplus
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับออฟในช่วง Star Variety วันนี้ออฟจะพาคุณผู้ชมมาเปิดหัวใจสีชมพูต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ครับกับภาพยนตร์ดีๆแบบนี้นะครับวาเลนไทน์สวีทตี้นะครับที่บ่งบอกเรื่องราวต่อเนื่องมาจากภาพยนตร์สกสสวีตี้นะครับที่หลายๆคู่เพิ่งจีบกันและคบหากันในภาคตอนนี้นะครับบทสรุปเรื่องราวความรักของคนทั้ง 11 คนนะครับที่มีมุมมองที่แตกต่างกันสุขบ้างทุกข์บ้างจะเป็นยังไงบ้างนะครับเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในงานกันเลยดีกว่าครับ
กี่นาทีที่ฉันมีเธอที่แสนดีเธออยู่ตรงนี้ ข้างๆกัน กี่หมื่นคืนวัน ที่ผ่านไปนานจนเกือบลืมคิดเรื่องสำคัญ ที่เรามีกัน และยังมีกันเพราะอะไร บอกรักแล้วมันจะตายใช่ไหม จะตายหรือยังไงเก็บไว้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ บอกความหวานที่หัวใจเก็บไว้
ผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับนักแสดงนะครับจากวาเลนไทน์สวีทตี้นะครับยิปซีนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวเห็นบอกว่าเป็นภาคต่อจากสกสสวีตี้ครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นภาคต่อจากสกสสวีตี้ค่ะ เรียกว่าเป็นบทสรุปความรักของทุกคู่ในสกสสวีตี้เลยดีกว่า
เรียกว่ามาแบบว่าเรื่องนี้คู่เราจะมีพลิกโผอะไรแบบว่าให้แฟนๆได้เห็นไหมครับ
พลิกโผเลยเหรอคะ โอ้โห ปูมาซะขนาดนี้ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัดกับงอนะคะ หรือยิปซีกับพี่แดนนะคะ ในสคสเนี่ยเหมือนจะ happy ending ทุกอย่างแล้วนะคะ แต่อยู่ดีพี่ตัดนะคะ ก็ไปชวนแฟนเก่ามากินข้าว อ้าว ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายยิปซีจะเป็นโสดหรือเปล่า
ติดตามชม
เอ๊ะ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนคู่อะไรอย่างงี้
เมื่อกี้ครับคุณผู้ชมเราสัมภาษณ์พี่เขาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องเขากันดีกว่านะครับยิปโซนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้แบบว่าวาเลนไทน์สวีทตี้มันเป็นภาคต่อมุมมองความรักในเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นมุมมองที่ยังไม่ได้ถูกพูดถึงไปในภาคที่แล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องราวของคนที่เหลือที่ยังไม่ได้เน้นไปในภาคที่แล้ว ก็จะมาเป็นตัวแทนของคนหลาย ๆ คนในชีวิตจริงเนี่ยแหละ ว่าความรักของเขาเป็นแบบไหนและแต่ละคนเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองยังไง และมีวิธีการปรับความสัมพันธ์กันยังไง
เก็บไว้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ บอกความหวานที่หัวใจเก็บไว้ ให้ข้าได้อายให้ตายไปข้างหนึ่ง ให้เธอรู้ว่าใจฉันมีรักมากมายที่เธอคิดไม่ถึงและวันนี้จะขอเธออย่างหนึ่งช่วยรับและฟังกับสิ่งที่พูดไป ที่บอกรัก
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับหนึ่งนักแสดงนะครับแพตตี้นั่นเองครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ แพตตี้ครับเป็นยังไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็ดีค่ะวาเลนไทน์สวีทตี้ค่ะ
เห็นว่ามันเป็นแบบว่าภาคต่อจากสกสสวิตตี้แล้วเรื่องราวความรักของคู่เราจะเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องนี้
คู่เราจริงๆก็จะเหมือนเติมความรักให้หวานขึ้นมากกว่าค่ะ แล้วก็มีเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อน แต่ส่วนใหญ่เรื่องนี้ก็จะเน้นของคู่ที่เหลือที่ยังไม่ได้เล่ามากกว่า
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับนักแสดงจากวาเลนไทน์สวีทตี้นะครับพี่แดน วรเวชของเรานั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้แบบดีใจมากๆเลยเข้าถึงตัวพี่แดนแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้
จริงเหรอ ก็เข้าถึงตัวบ่อยมากนะ ฮะ
เป็นยังไงบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ดีครับ ดีครับ ก็เป็นอีกภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะที่จะสร้างความรักต่อเนื่องจากสกสสวีตี้ด้วยนะครับ ก็สร้างความหวาน สร้างความสนุกสนาน แล้วก็สร้างมุมมองความรักดีๆที่เกิดขึ้น
ที่บอกรัก บอกให้เธอรู้ว่าใจฉันมีรักมากมายที่เธอคิดไม่ถึง และวันนี้ จะขอเธออย่างหนึ่งโอ้
บอกรักแล้วมันจะตายใช่ไหม จะตายหรือยังไง เก็บไว้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ
วันนี้ฉันมั่นใจ
บอกความว่า
แม้วาเลนไทน์สวีทตี้ยังอัดแน่นไปด้วยนักแสดงชุดเดิมนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเติมความหวานให้กับคุณผู้ชมในเทศกาลแห่งความรักกันได้อย่างแน่นอนนะครับแต่หนุ่มโสดอย่างออฟฟี่นะครับก็ต้องอิจฉาคนมีคู่เป็นธรรมดาครับคุณผู้ชมยังไงนะครับก็อย่าลืมควงคู่คนที่คุณรักนะครับมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับวาเลนไทน์สวีทตี้สำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของออฟลงเมนเท่านี้แล้วจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ผ่านมานานแสน
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by Newsplus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง IPM ช่องโชว์ทั้ง 4 ภาค กลาง เหนือใต้ และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น